แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแลกรูทกันนะครับไอ้รูทเนี่ย ไม่ต้องใส่เสียงอะไร แจ๋ว เออเน้นหัว เอาเลยเอาเลย หนูตาย โอเคยังอยู่ ยิงล้อยิงล้ออือนั่นแหละ เฮ้ย ที่นี่ รถระเบิดมา เฮ้ย อย่า ที่นี่นี่ จะมาต่อคอยบอ